จ้องอีกแล้ว ทำไม เอาอะไรนี่ ฮะ ต้องการอีหยัง บอกมา บอกคอยมา เจ้าจะเอาอะไร หืม เป็นไรอ่ะ ทำไมมายืนจ้องยืนทำตาปิ๊บปิ๊บอยู่ เป็นไรอ่ะ จะบอกอะไร ฮะ ยูแปงว่าไง ว่าไงครับ เอาอะไร ทำไมอ่ะ อืม มองอีกแล้ว มันนั่งจ้องมันยืนจ้อง คืออะไร ยูแปง ทำไม หืม <laughs> ไม่เลิกจ้อง อืมไม่เลิกจ้อง ทำไมทำทำไม ดูทำหน้า เอาอะไรครับ หืม